กลับมาพบกับกับผมนายมูมูและนี่คือการ จับสุ่มผู้โชคดีนะครับ ฉลองครบ หนึ่งพัน Subscribers นั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ถึงแม้จะ ก็ช่องผมมันมีแค่พันคนคน sub อะเนาะ คนร่วมสนุกตั้ง ยี่สิบสี่ คน ตัดของผมไปสองนะครับเป็น ยี่สิบสอง คน ยี่สิบสอง คอมเมนต์ละ ก็โอเคแล้วนะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกกัน เดี๋ยวเราก่อนผมจะสุ่มจับเนี่ยผมจะต้องลบคอมเมนต์ของตัวเองออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันมันสุ่มได้เจอคอมเมนต์ของผมไอของผมเองนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เอาละเรามาลุ้นผู้โชคดีโชคดีกันนะครับ วิธีการก็ไม่ยากอะไรนะครับ ผมก็จะ ก๊อปลิงก์นะครับ คลิปตัวนี้ออกขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ Random Comment Picker นะครับ เรามาดูกันเลยครับผม ว่าเราจะได้ใคร ปึ๊บ โหลดคอมเมนต์ก่อน มาแล้ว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  เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าผมกดปุ่มนี้ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้ามีผู้ใดขึ้นชื่อผู้ใดขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีไปเลยนะครับ ได้รับเกมไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะ บอกอีกทีนะครับ หลังจากนี้นะฮะว่าจะจะแจกเกมยังไงนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคมาแล้วนะครับ เป็นคุณ Mix Gamer ที ซี นะครับผม หนึ่งคอมเมนต์นะครับ ถูกต้องตามกติกานะครับผม เขาบอกคอมเมนต์ว่าอยากได้มากพี่เอามาให้ผมเถิด โอ้โห ก็ได้ตามหวังจริงๆนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ คุณ Mix Gamer ที ซี นะครับผมผมมือ โอเค เอาละครับ ก็เดี๋ยวคุณ Mix Gamer นะครับ หลังไมค์มานะครับทาง Email ผมก็ได้นะ ใต้ ใต้คลิปนี้นะครับ จะมี Email ผมอยู่นะครับ ทาง thaicom หนึ่งร้อยก็ได้นะครับผม thaicom หนึ่งร้อย at hotmail dot com นะครับ ส่ง Email มานะ บอก Email น้องมานะครับ ไม่รู้มันเป็นน้องหรือเปล่านะ ก็ส่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งคีย์ไปทาง Email แล้วกันนะฮะ หรือว่าถ้าสะดวกทางอื่นก็แจ้งมาได้นะครับ ถ้าสะดวกทางอื่นก็แจ้งมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าได้รับเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณ Mix Gamer ที ซี เนี่ย รบกวนอ่าเม้นข้างล่าง วิดีโอนี้นะครับ ว่าได้รับแล้วนะครับ เพื่อจะได้อุ่นใจให้ทุกคนว่าผมแจกจริงนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มั่วไม่ได้โม้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ เข้ามาเล่นร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกกันอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ในตอนนี้ก็ อัดเกมเล่นให้ชมกันไปก่อนนะครับ ส่วนกิจกรรมอื่น ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตามตามมากันอีกทีนึง อาจจะเป็น สองพัน sub หรือ ห้าพัน sub หรืออะไรก็ว่าไป ตอนนี้อยากให้มีคนมา sub เพิ่มเยอะๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมนะครับ ขอให้ติดตามรับชมกันไปนานๆนะครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นายมูมูด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม